ครับพี่ๆทุกท่าน บรรยากาศคือมาอีกแล้วครับกรีดยางวันนี้ นี่ ฝนจะตกอีกแล้วครับเนี่ย กรีดยางสวนหนึ่ง ยังไม่เสร็จเลย ก็มืดมาอีกแล้ว ดูบรรยากาศใกล้ค่ำครับ น้ำเกือบนี่ครึ่งสระนะครับ น่าจะซื้อปลามาปล่อยได้แล้วครับนี่ พันปลานู่นขนำที่ผมทำ ใหม่ เดี๋ยวดูอากาศก่อน เดี๋ยวค่อยไปกรีดอีกครับ ฝนน่าจะตกที่สกลครับเนี่ย ข่าตะไคร้เราก็เยอะครับเนี่ย ลวกนอคาครับนอคาออนไลน์หลายครับ นี่คือนาที่ผมตัดหญ้าวันนั้นครับ บรรยากาศน่าจะไม่ตกมั้งหรือมาถึงมั้ง มืดครึ้มนะครับ ขนำผมทำยังไม่เสร็จเท่าไหร่ครับแต่พอได้นอนอยู่ พอได้อยู่ พอได้อยู่ มีกาก็โตแล้วครับเริ่ม สักหน่อยก็ ปักดำนะครับเนี่ย ต้องได้เตรียมนาครับรีบเตรียมนา ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดเท่าไหร่นะครับ ต้องตัดหญ้านานู่นนู่นครับมันรกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไถกลบ กาก็สวยแล้วครับนี่ เขียวเลยครับนี่ สวัสดีพี่ท่านครับ เดินดูบรรยากาศก่อน นะครับ เครื่องนี้กลับกล้องไม่ได้ <laughs> ไปกรีดแล้วเปียกหมดครับเสื้อผ้า ต้องดูอีกก่อนว่า จะตกไหมเนี่ย นี่ขนำ ยังไม่เสร็จครับ เดี๋ยวต้องพอดีตะปู หมดครับก็เลยไม่ได้ทำอีก เดี๋ยวขายยางก่อน เดี๋ยวค่อยไปซื้อตะปูในเมือง นี่ครับขนำของผม ต่อกระเทิบออกมาอีก นี่ครับ ยังไม่ได้ ล้อมฝาดีๆครับ พอดีตะปูหมด ใกล้เขาครับ ที่แรกก็คึ้มนะผมก็ไม่ได้กรีดเสร็จนะครับสวนนู้นเดี๋ยวจะไปอีกอยู่ ถ้าตกก็ตกซะ นี่วิวสวยนะครับค่ำใกล้ค่ำ มีน้ำข้างหน้า ปลามาปล่อยผมปล่อยหอยปลาไหลผมก็ปล่อยลงไปมีกบด้วยนะครับ ตรงนู้นมีกบด้วยอยู่กลางน้ำนั่นลงแล้ว กบ 2-3 ตัวอยู่นี่ เสียงนกร้องเจ้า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 ครับใกล้ค่ำ ฝนตกเมื่อกลางวันแต่ไม่แรงครับ เดี๋ยวขึ้นไปกรีดสวนนู้นขึ้นไปตรงนู้น เดี๋ยวค่อยมากรีดสวนนี้ครับสวนเล็กนี่ แถวขนำนะครับ สวนเล็กกับต้นเล็กนะไม่ใหญ่เท่าไหร่ เราก็หาปลามาปล่อยตรงนี้ครับ สระขุดใหม่ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ดูบรรยากาศ กลับกล้องไม่ได้ครับ เครื่องนี้ <laughs> กลับกล้องให้เห็นหน้าตัวเองไม่ได้ ตัดคลิปก็ไม่เป็นครับ ต้องถ่ายยาวอย่างเดียว นี่ก็ป่าหน่อไม้ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะแกงหน่อไม้อยู่ พรุ่งนี้หาหน่อไม้ หน่อไม้ไร่มาแกง แซ่บๆนะครับ ได้ยินเสียงรถไหมครับ อยู่ใกล้ถนนนะครับ สวน อึบ ก็มืดครึ้มอยู่ เดี๋ยวจะเสี่ยงดวงอยู่ <laughs> ไปกรีดอีกรอบ ครึ้มมานะครับ มืดมา จะตกจริงไหมหรือไม่ตกนะ เมฆก็ไหลมาไหลมาอยู่ครับ นี่ครับ ครึ้มอยู่นะครับ เดินดูบรรยากาศ ว่าจะตกไหมครับเนี่ย กล้วยก็งามแล้วครับนี่ งามแล้วกล้วย จะตกไหม จะตกไหมครับ ฝนนี่ โอ้ มืดครึ้มนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ มันกลับกล้องไม่ได้ครับนี่